คือถามว่าพี่โกรธเขาไหมพิมพีมไม่ได้โกรธเขานะครับแต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทําแต่ว่าเราเวลาเราเจร,าเจ,ราจาเขาเนี่ยเวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาขอโทษเรามาเราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยเราสิ่งเหล่านี้เราให้อภัยได้อะไรเงี้ยครับ พี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงินเงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาเปบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบไส่โคใส่ช,ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพี่พี่เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ยหลังจากแบบหักค่าใช้จา่ายคือหักค่าทนายเลยแล,แล้วก็ตามอ่างเงี้ยแล้วอ่ะพี่ก็ไปบริจาคให้ใหมดอยู่แล้วครับผมไม่ไม่คิดจะเก็บเงินจํานวนนี้พวกนี้มหมดเลยเนี๋ยเียวพี่ขอดเรื่องกระแสข่าวเมื่อวานหน่อยที่สุ่มกระจาไปเรื่องไตสวนฟ้องครับที่มาที่ไปของอันนี้ทีไเราเออม ก็เป็นคดีนี่แหละครับผมท,ที่ให้ตัวแทนไปแทนครับก็เป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไปนี่แหละครับผมก็มีหลายๆเคสเมื่อวานก็เป็นหนึ่งในเคสที่ที่เราทําการฟ้องไปหลายเคสอยู่พอสมควรครับผมก็เข้ากระบวนการทางตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางตัวแทนเป็นคนไปทําหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับจริงจริงพิว่ามันฉามถามในความรุนแรงมันอาจจะไม่ได้โอเคมาเอฟเฟกแบบทําร้ายร่างกายพี่หรืออะไรอย่างนี้ครับผมแต่จริงๆมันคือ ความความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือความเสียใจมากกว่าครับผมความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่ที่คนเหล่านั้นพิมพ์มาคือมันไม่ใช่แค่ด่าว่าทอเราอย่างเดียวมันมันลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบตัวเราด้วยอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออในฐานะที่พี่เป็นลูกคนหนึ่งในฐานะที่พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งพี่ก็อยากจะออกมาปกป้องคนรอบตัวพีเหมือนกันครับผมี่จริงแล้มันมีกี่คที่เราจะต้องฟ้องว่านี่เป็นการวรวมคสฟ้องทีเดียวเลย ไม่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นแยกเคสออกมาครับผมก็ที่จริงมินมีหลายเคสมากมากก็นี่ก็เป็นหนึ่งในอาจจะประมาณ10บเคสอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าถ้าถ้าสิบว่าถ้าสิบเคสที่จะค้องมาอนเเคสไหมหรือว่าก็ที่จริงพี่ว่าก็เคสบาเคสแหละครับผมเคสไหนที่โอเคเราไม่ยอมกันเราก็โอเคดําเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปครับผมเคสไหนที่โอเคเราตกลงคุยกันได้ว่าโอเคคุณจะไม่ทําแล้วนะหรือว่าคุณจะอะไรอย่างนงี้ก็โอเคครับผมก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับ ก็มีครับมีเยอะพอสมควรครับผมทีเ่เวลาเราให้อภัยเาอะครับจริงๆพี่ว่าคือถามว่าพี่โกรธเขาไหมพี่พี่ไม่ได้โกรธนะครับแต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทําแต่ว่าเราเวลาเราเจรจาเจราจาเขาเนี่ยเวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาขอโทษเรามาเราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยเราสิ่งเหล่านี้เราให้อภัยได้อะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะพูดเชิงประมาณว่าแบบเออเขาทําไปโดยที่เขาอาจจะยัง รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบโอเคแบดเดย์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับผมแต่พี่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันมันไม่เกี่ยวกันเลยนะนเนาะหมายความว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือจะตั้งใจทําหรืออะไรก็ตามอ่างเงี้ยพี่ว่าการที่เราใช้โซเชียลมีเดียตรงเนี้ยข้อดีมันมีเยอะมากแต่ว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันไม่ได้เป็นหนึ่งในข้อดีตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยครับผมพี่ก็ฝากตรงนี้ละกันว่าจริง,รงๆแล้วมันคือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมเออถ้าคุณคุณ เคารพเราเราก็อยากจะเคารพวกคุณทุกคนเหมือนกันเหมือนไม่ยแบบทุกๆคนนี่แหละครับก็ไม่ไม่ถือกับเป็นตัวอย่างหรอกครับผมพี่ก็ทําดําเนินคดีตามกฎหมายอะไรอย่างนี้ไปแล้วล่ะครับก็เคสนีแหละครับเสที่เทาี่เที่เกีเ่าเ่ากเาีเเทาีทกเทาเากเท่ากร่ากี่ก็เกีเ่าี่เเย่่เทกี่ทาี่เที่เ่าาเาทเเาาก่า ก็เสียใจเยอะเสียใจเยอะครับผมฟองพี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงินเงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาเป็นบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบถ่ยโคใช้ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพีพีเอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ยหลังจากแบบหักค่าใช้จ่ายคือหักค่าทนายเลยและวก็ตามอย่เงี้ยแล้วอ่ะพี่ก็ไปบริจาคให้หมดอยู่แล้วครับผมไม่ไม่คิดจะเก็บเงินจํานวนนี้พวกนี้ไปหมดหรอเาอย่างเช่นที่ศาประทับมูลฟ้องะไรใช่ไหมที่ที่เราไปเด็ดผนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องไปคุยอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็ยังไงพี่ว่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทางพีพีกิจเอเจนเมนต์ได้เลยครับแล้วมีโอกาสไปไก่กเกียร์ไหมครับตรงขั้นตอนไก่เกียร์ต่อนหน้าศาลเนี่ยครับที่จริงก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหละครับผมก็จะไปไก่เกียร์กันต่อหน้าศาลครับหลังจากนี้ถ้าเกิดมีคอมเมน,นต์อะไรแบบนี้อีกเราจะดำเนินการทีมบ้านว่าก็เรื่อยๆแหละครับผมหมายความว่าเรกาก็มีทีมหลังบ้านทีมประทางบริษัทเราอยู่แล้วที่คอยเช็ค คอมเมนต์อะไรต่างๆแล้วครับผมก็ถ้าสมมุติมันเข้าขายว่าโอเคมันมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยมันเป็นแบบว่าเรื่องที่กล่าวหาเราหรือว่าเป็นสุดท้ายมันกระทบคนรอบตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยพีรู้สึกว่าเออก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ทีมทางทีมจัดการทั้งหมดครับผม ก็มีพี่ว่ามันมีเรื่อยๆแหละครับมันมันมันคงเป็นไปไม่ได้ที่แบบพี่จะบังคับให้ใครมาโอเคชอบเรารักในตัวเราได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าโอเคเขาก็ต <c oughs> ้องอยู่ในขอบเขตของเขาด้วยเราก็ควรเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราตรงนี้ครับผมก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยมาแสดงมาให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมอย่าอย่ามาทําลายอะไรกันเลยครับ ใช่ <c oughs> ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆจะเป็นแบบพาดพิงถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับผมที่กับครอบครัวพีอะไรอย่างเงี้ยที่พีรู้สึกว่าเออสิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริงๆคือถ้าจะมาว่าพีคนเดียวอะไรเงี้ยพีโอเคพ,พีพอจะรับได้เพราะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงพีรู้สึกว่าโอเคพี่ก็ไม่หมาอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมแต่พอมันไปถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วยมันไปถึงคนรอบตัวเพื่อนๆพีด้วยอะไรเงี้ยคนที่เรารักอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ลองมองกลับกันบ้างว คุณจะตัวคุณเองคุณจะรู้สึกยังไงครับก็เคสบายเคสคเน, <by> <case> นั่นแหละครับผมแล้วแต่คนว่าบางคนก็ไม่ยอมบางคนก็ยอมอะไรเงี้ยครับผม <c> อันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ตัวพีด้วยนะครับหมายถึงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ อย่างที่พี่พูดเลยครับมันคือเรื่องของการให้เกียรติพี่ว่าตรงนี้คือจบเลยายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องในฐานะคนเพื่อนรวมงานหรือในฐานะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมที่เราก็เราควรจะมาเจอกันด้วยด้วยมูที่ดีเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วไม่ว่าพี่เขาจะทางานอะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้พร้อมๆไปด้วยกันครับผม ที่ไม่ยอมหร, oh ร Sadly, hm. ือปฏิเสธนะครับก็จะเป็นเคสนี้แหละครับผมที่ที่ท um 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 ี่ที่ไปทางขึ้นศาลเนี่ยแหละครับอืมก็เดี๋ยวจะมีการไก่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งครับผมอืมกินซีพีโบรนาก็จิตใจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับพี่ความแซ่บมันความเผ็ดมันก็ช่วยเราได้บางทีอะไรเงี้ยเราจะลืมเรื่องไร้ราย